สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวกับลำโพงไอว่า ซึ่งลำโพงไอว่าตัวนี้ผมซื้อมานานแล้ว นานมากแล้วน่าจะเป็นเกือบปีแล้วมั้ง ตัวนี้จะเป็นไอว่ารุ่น retro plus ครับ 60 วัตต์ ซึ่งมัน 60 วัตต์ แล้วก็ผมมองแล้ว 60 วัตต์มันน่าจะดังอ่ะ มันน่าจะดังแล้วผมซื้อมาผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ เอาตามตรงเลย ผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แล้วผมมองว่าตู้มันใหญ่ไง ตู้มันใหญ่มากเลย แล้วก็เสียงมันน่าจะดังได้ดีกว่านี้ครับ แต่ว่ามันจะออกเสียงกลางเยอะไปเลย คุณว่าตู้ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูแล้วกันประมาณ 12 นิ้วนะ เกือบไม้บรรทัดเลย ด้านหน้าของมัน ส่วนด้านลึกของมันก็อยู่ประมาณ 7 นิ้วครับ แล้วผมได้มาผมก็ไม่ค่อย ตอนแรกผมว่ามันน่าจะดังดีกว่านี้นะ มันน่าจะดังดีกว่านี้ไง แต่ว่าผมได้มาไม่แพงนะ ได้มา 2,000 กว่าบาทเอง <laughs> ได้มาช่วงโปรครับ ช่วงโปร ผมซื้อมาชอบซื้อไม่แพงหรอกช่วงโปร แต่ว่าถ้า 2,000 กว่าบาท ยังไงก็คุ้มค่าคุ้มราคาของมัน แต่ว่าวันเนี้ยผมคิดไว้นานแล้ว ผมเคยโมไปรอบหนึ่งแล้ว กับไอว่าตัวเนี้ย โมไปรอบหนึ่ง แต่นั่นมันเป็นช่วงยุคแรกๆครับ ยุคสมัยที่ประสบการณ์ผมยังน้อยอยู่ ประสบการณ์ที่ยังแบบว่ายังเป็นเด็กน้อยวัยละอ่อนอยู่ครับ ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไรมากครับ แต่ทีนี้หลังจากที่ผมได้ทำคลิปมาเยอะแล้ว แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรมาเยอะครับ จากคนอื่นๆบ้าง จากในกลุ่ม DIY ลำโพงบลูทูธบ้าง หรือว่ากลุ่มอะไรต่างๆใน Facebook ครับ เลยทำให้ผมมีความสามารถ <laughs> ไม่รู้มีจริงหรือเปล่า หรือว่ามีแบบมโนก็ไม่รู้ครับ ก็คือพอจะรู้อะไรมาเยอะบ้างแล้วครับ ก็เลยคิดว่าเราถึงเวลาแล้วแหละที่จะเอาลำโพงตัวนี้มาโมกันใหม่ นี่ครับ ก่อนหน้านี้ผมไม่มีอะไรเลย เนี่ยตอนผมได้ตู้นี้มาใหม่ๆเนี่ยผมยังไม่ประกอบลำโพงสักตู้เลย ผมแค่ซื้อแบบว่ามีตังค์อ่ะ มีตังค์ก็ซื้อมาฟัง ซื้อมาฟัง แล้วซื้อมามันไม่ถูกใจอ่ะ ตัวเนี้ยผมก็เลยตอนแรกๆอ่ะเริ่มแรกสุดเลย ผมซื้อมาแล้วผมไม่ถูกใจ ผมเลยเจาะนี่ เจาะไอ้ดอกฮานี่เข้าไปเลยเนี่ย ไอ้ดอก2นิ้วเล็กๆเนี่ย ผมเจาะแล้วก็ยัดมันเข้าไปเลยเนี่ย เอาไอ้สว่านแล้วก็ไอ้โฮซออะไรเนี่ยเจาะตรงนี้เลยครับ แล้วก็ไปซื้อแหลมรถยนต์มาเอามายัดใส่เลยครับ นี่เจาะแล้วก็ยัดใส่เข้าไปเลย นี่อีกดอกหนึ่งคู่ละ70 บาท ช่วงยุคนั้นๆยังไม่รู้จักเลยดอก HK ดอก HK ดอกอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่รู้จักเลยครับแต่ก็ยังพอรู้จักแอมพวก TPA อยู่ในยุคนั้น ทีนี้ ผมได้ตู้นี้มาแล้วก็ทรงมันไม่ค่อยสวยผมก็เลยเอาไปหุ้มหนังหนังนี่ผมก็หุ้มเองนะเดี๋ยวดิ หนังจริงๆมันไม่ใช่ไอ้นี่หรอกมันจะเป็นคล้ายๆเป็นลายไม้ผมก็เอาแกะออกมาหุ้มหนัง แต่วันนี้ผมว่าจะทำการรื้ออีกรอบหนึ่งแล้วก็ ว่าจะเอามาลองดูอีกสักรอบหนึ่งว่าเราจะสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างครับ ตัวนี้มันพูดจริงๆแล้วผมว่ามันทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขนาดแผ่นเพจดิแผ่นเพจแผ่นพลาสติกตัวเนี้ย เนี่ย ผมเอาลำโพงตัวนี้ไปไว้ในรถยนต์แล้วผมไปเอาไปจอดตากแดดหนึ่งวัน เอาไปจอดตากแดดหนึ่งวันแผ่นเพจมันหด คุณดู แผ่นเพจตัวนี้หดเลยนะครับจากจริงๆมันจะยืดๆอ่อนๆนะแค่เอาไปตากแดดในรถยนต์แล้วรถยนต์มันร้อน พอมันร้อนแล้วมันหด หดเนี่ยมันไม่พอดีร่องเดิมของมันเลยผมก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยต้องรับสภาพกับมันไป คือพอมันประกอบแล้วมันไม่พอดีอ่ะเนี่ยแค่เอาไปวางไว้ในรถยนต์เองนะแล้วมันหดเฉยเลย คือไม่ใช่ว่าผมเป็นคนเดียวนะคนอื่นก็เป็นครับคนอื่นก็เป็นเหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยเอาตามจริงเลยวัสดุตัวนี้ไม่ดีครับแผ่นตัวนี้มันคงใช้วัสดุเกรดต่ำตัวนี้ครับเอาพูดตามตรงเลยเนี่ยผมไม่อ้อมค้อมอะไรหรอกตัวเนี้ยมันก็เลยกรอบผมก็ไม่รู้ว่าจะหาซื้อได้หรือเปล่าตัวนี้ นี่ครับ ก็โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะรีวิวกันอีกรอบหนึ่งผมก็จะมาแกะดูว่ามันสามารถทำอะไรได้ กับมันอีกบ้างโดย แกะเลยก็คือแกะนั่นแหละ แกะ เนี่ยสมัยก่อนช่วงที่ผมยังไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่อยู่ดีผมยังอุดตู้อุดอะไรยังอุดไม่ค่อยดีเลย อุดตู้อุดอะไรเนี่ย ยังอุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช้กาวสองหน้าอุดแต่จริงเราต้องอุดให้ดีกว่านี้นะเพื่อว่าไม่ให้ลมมันออกเลยดูดิ ช่วงนั้นผมยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็เนี่ยยังอุดธรรมดาเลยกาวสองหน้าก็อุดไปแค่พอใช้งานได้ครับ นี่ ก็คือของเดิมของมันอ่ะจะมีลำโพงแค่3ตัว1 2 3โดยลำโพงตัวนี้ก็น่าจะขนาดกี่นิ้วอ่ะเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าเราจะเอาลำโพงอะไรมาใส่แทนด้วยมัน5นิ้วเว้ยเห็นไหมถ้าถึงรูน็อตนะ รูน็อตมัน5นิ้วผมจะเอา HK มาใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมหยุดคลิปแป๊บหนึ่งไปเอาลำโพงมาแป๊บหนึ่ง มาแล้วผมไปหยิบลำโพงมาครับ แต่ว่าดอกไอว่าตัวเนี้ยอันนี้มันเป็นลำโพงไอว่านะมันเป็นดอกแม่เหล็กคู่ไงไว้คู่ แล้วผมว่าผมอยากจะเปลี่ยนลำโพงมันมากเลยเพราะตู้มันก็ใหญ่อยู่ตู้มันสวยอยู่แต่คิดอยู่ว่ามันจะโมอะไรได้บ้างครับทีนี้ผมก็มีดอกอยู่อีกดอกหนึ่ง ซึ่งเป็นดอก HK ซึ่งคนนิยมกันมากเลยครับแต่ก่อนผมซื้อมันเนี่ยดอกละ500อะเนี่ยเมื่อก่อนอะแต่ตอนนี้ราคามันถูกแล้ว ตอนนี้ราคามันเหลืออยู่แค่ประมาณ300กว่าบาท390ประมาณ400อ่ะ เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ400ว่าจะเอามาแปลงใส่ได้หรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าเมื่อกี้เราวัดตรงรูน็อตมันได้5นิ้วใช่ไหม แต่ถ้าเราวัดตัวนี้ โอ้แต่มันใหญ่กว่านิดหนึ่งครับ ประมาณ 5.5 ถ้ารูน็อตนะ รูน็อตก็อยู่ประมาณ 5.5 นิ้ว แต่ลำโพงตัวนี้มันจะเล็กกว่า ไม่รู้ครับเดี๋ยวเราลองแกะดูเลยดีกว่าว่าเราจะสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง อยากจะโมครับผมก็เสียดายตู้เหมือนกันเพราะว่าตู้นี้ก็ไม่ค่อยได้ฟังเลย เพราะว่าผมมีชุดใหญ่อยู่ตรงนู้นนู่นชุดใหญ่รกๆหน่อยนู่นเห็นป่ะผมมีชุดใหญ่ <laughs> ชุดใหญ่อยู่ตรงนู้นเพราะว่าพอมีชุดใหญ่ตรงนู้นตรงนี้ก็เลยไม่ได้ฟัง ตัวนี้ก็เลย กองเป็นแบบ ซากปรักหักพังอยู่ครับ ไม่ได้ฟังกับมันเลย ก็เดี๋ยวเราจะลองแกะดูกันอีกรอบหนึ่งว่าเราจะสามารถโมอะไรได้บ้างครับ ก่อนนี้ผมแกะมาแล้วแหละแต่ว่าผมลืมแล้ว หลายคนก็ซื้อมาครับแล้วก็บอกว่าเสียงไม่ค่อยถูกใจแต่ว่าหลายคนก็ถูกใจเขานะ หลายคนเขาก็ชอบนะตัวนี้มันข้อดีคือมันจะเหมาะสำหรับแบบเปิดดังๆอ่ะเปิดดังตับตับตับดังๆมันจะดังดีอยู่แต่ว่าถ้าเปิดเบาๆให้มันเพาะๆอ่ะมันไม่ค่อยเพาะเท่าไหร่นะ หูผมไงผมไม่ต้องลองฟังเสียงให้พวกคุณดูหรอก ขี้เกียจแหละ ขี้เกียจมา test เสียง test sound อะไรก็แล้วไม่ test นะครับขี้เกียจ เดี๋ยวเราแกะค่อยๆแกะดูแล้วกันว่ามันมีอะไรกันบ้าง นี่ ถ้าอยากดูคลิปเก่าก็ไปดูคลิปเก่าผมก็แกะเหมือนกันแหละแต่ว่าอันนี้หลังจากที่เราพอมีประสบการณ์มีความรู้อะไรบ้างเราก็ มารีวิวกันอีกสักรอบหนึ่งเนาะ ตัวนี้มันก็คือมันจะมีสกรูยึดอยู่ข้างบน แต่เดี๋ยวนี้ไอว่ามันออกมารุ่นใหม่ๆมาเยอะเลยนะ ไอว่ามันก็ ออกมาเยอะรุ่นหลังๆมันก็ทำมาหลายๆรุ่นเลยอันนี้ผมซื้อมาประมาณปีหนึ่งอะ ประมาณปีหนึ่งตัวเนี้ย ก็มันก็ซื้อมาคือมันลดราคาไงก็ไม่ซีเรียสอะไรมากประมาณได้มา 2,000 กว่าบาท ถ้า 2,000 กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มค่าครับแต่ว่าถ้าคุณได้มาแพงสัก 3,000 4,000 ผมว่าไม่ค่อยคุ้มแล้ว แต่ว่าตู้มันใหญ่อยู่นะตู้มันใหญ่แล้วแบตมันก็ก้อนใหญ่อยู่ข้อดีมันก็คือแบตมันอึด แบตมันอึด แต่คือผมมองแล้วตู้มันใหญ่ขนาดนี้เบสมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ไง มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้อ่ะ ผมก็เลยมองว่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าจะเอามาโมนี่แหละ นี่ครับ พอแกะออกมา มันก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ผมเคยโมไปแล้วแหละรอบหนึ่ง แต่ว่ามันก็เดินสายเดินอะไรดีอยู่นะ จะให้ดู ตัวนี้ผมโมคาปาตัวเล็กๆ <laughs> สมัยยุคเมื่อก่อนมันคาปายังกระจอกงอกง่อยอยู่เลยคาปาตัวนิดเดียว แต่ยุคหลังๆอย่าได้ห่วงครับ ผมมีคาปาตัวเป้งๆทั้งนั้นเลย ตัวละหมื่นไมโคร ตัวละ 6,800 ตัวละ 8,200 อะไรเงี้ย แต่นี่อย่ายุคเมื่อก่อนครับ ยุคเมื่อก่อนคาปาผมยังน้อยนี่ ยังน้อยมากยังเล็กมากตัวละแค่เท่าไหร่เอง แต่พวกนี้ก็ได้มาไม่แพงครับ ตัวไม่กี่บาท ตัวนี้1,000ไมโคร 25 โวลต์ผมเพิ่มไปแค่เป็น 4,000 ไมโครเอง 4 ตัว ซึ่งน้อยมากสำหรับผมผมว่ามันน้อยมาก โอเค เดี๋ยวแล้วอันนี้เอากองไว้ก่อนเนาะ เรามาดูดอกลำโพงกันดีกว่าว่าเราจะพอโมอะไรได้บ้าง เอาน็อตยึดกับแม่เหล็กไว้ก่อน ดอกลำโพงดอกนี้ ไอ้ดอกนี้มันเป็นดอกแม่เหล็กคู่ มันจะ ผมก็เพิ่งเคยเจอดอกเล็กๆที่เป็นไว้คู่อ่ะ แล้วดูมันก็ทำมา มันไม่ทำเป็นแบบ connect ไอ้นี่เลยนะ connect ที่จะถอดได้อะไรฮะ มันบัดกรีติดไปเลย แล้วก็ดูเมื่อก่อนผมยังบัดกรีไอ้เนี่ยไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ยังทำลวกๆอยู่งานยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้ก็ทำมาโอเคระดับหนึ่งอะดูดิ ตัวนี้เห็นปะมีไว้ฝั่งนี้ละ ฝั่งนี้ไม่ใช่มีจุดเชื่อมต่อลำโพงละ แล้วหันมาดูฝั่งนี้ เห็นปะมีเหมือนกันเลย ตัวนี้มันจะเป็นไว้คู่ไง ภาพเบลอร์ปะเบลอไปหน่อย เนี่ย มีทั้งสองฝั่งครับ ผมก็เลยขนานเอาดอกตัวนี้เอามาใส่ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง แต่นี้เดี๋ยวดูก่อน ผมว่าถ้าผมอยากให้เสียงแหลมมันละเอียดละเอียดอะเราจะโมตัวนี้ได้ไหม เราจะเอาดอก HK ผมมีอยู่เดี๋ยวหยิบมาให้หมดเลย แป๊บหนึ่ง เพราะว่าดอกลำโพง เดี๋ยวให้ เดี๋ยวลองคิดดูก่อนว่าเราจะสามารถทำอะไรกับตู้นี้ได้บ้างครับ เพราะว่าดอกลำโพงผมก็มองว่ามันอาจจะประหยัดงบไปหน่อย แต่หลังๆผมพอจะมีอุปกรณ์เยอะแล้วไง ก็เลยคิดว่าถ้าเราจะโมนี่ เอาดอก HK 2 นิ้วใส่ไป จะได้ไหมเนี่ย HK 2 นิ้ว นี่มันก็ใส่ได้อยู่นะ เราก็อุดกาวยิงกาวอะไรให้มันดีๆหน่อย ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าเนี่ย เพราะว่าผมเจาะใหญ่ไปนิดหนึ่ง แต่ว่าถ้าเอามาเปลี่ยนใหม่แล้วก็อุดกาว หรือว่าจะเพิ่มคาปาเปลี่ยนซีให้มันเป็นเสียงแหลมอะไรอ่ะ ผมก็ว่าใช้ได้อยู่นะ ยังไงเดี๋ยวค่อยลอง เดี๋ยวค่อยลอง ส่วนดอกนี้ที่ผมบอก เดี๋ยวแกะให้หมดก่อนดีกว่า เดี๋ยวไงรื้อมาก่อน เดี๋ยวผมว่าผมต้องโมอยู่แล้วแหละ โมประกอบใหม่อีกสักรอบหนึ่ง เพราะว่ามันยังไม่ถึงใจเลย ยิ่งเราระดับวัยรุ่นด้วย ระดับวัยรุ่นแล้วเราต้องแบบ ให้สุด <laughs> ให้สุดดีครับ แต่ก่อนชอบมีคนมาบอกผมมึงทำหาอะไรก็ไม่จบสักอย่าง มีคนมาบ่นผมเนี้ย เขามาดูคลิปผมนี่แหละ แล้วเขาก็มาบ่นผมบอกว่า มึงนี่ทำอะไรแล้วก็สักอย่างไม่ค่อยจบเลย ก็จริงครับ <laughs> ไม่ ก็บางอย่างก็ไม่จบ ดูดิตู้นี้ผมโมไป ผมยังโมไม่จบเลยดูดิ คือมันก็โมจบแล้วในระดับหนึ่ง แต่ว่า มันไม่จบในของผมไง เสียงของผมผมว่ามันน่าจะสมควรจะได้ดีกว่านี้อ่ะ มันควรจะดีกว่านี้ผมก็เลยมองว่ามันไม่จบเหมือนกัน โอเค นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่า แป๊บหนึ่ง ไปเอาอุปกรณ์อีกแป๊บ ไปเอาอุปกรณ์มาละ จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอก ไปเอาคีย์มาเฉยๆ เพราะว่าระดับผมแล้ว เดี๋ยวไง เดี๋ยวค่อยต่อใหม่ ตัดเลย เราต้องทำแบบ จะโมใหม่ก็เลยอย่าไปซีเรียสอะไรมาก ตัดเลยครับ เดี๋ยวเราประกอบใหม่ทั้งหมดเลย เพราะว่าบางคนเขาก็เปลี่ยนสายลำโพงอะไรใหม่ แต่ว่าผมมองดูแล้ว ไม่รู้ว่าเขามโนไปเองหรือเขาอะไรไปเองหรือเปล่า เขาบอกว่าโมสายลำโพงใหม่เปลี่ยนสายลำโพงใหม่แล้วเสียงดีขึ้น แต่สำหรับผมผมมองว่า สายลำโพงถ้ามันจะสั้นแค่นี้ มันยาวแค่ประมาณ 20 เซนเอง10 เซน 20 เซนเนี่ย มันสั้นมาก สายลำโพงดีไป มันก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าสายลำโพงมันสั้น แต่ถ้าสายลำโพงยาวๆอ่ะ ยังไงมันมีผลอยู่แล้ว แต่ว่าสายลำโพงอย่างนี้ก็ผมก็ไม่มีผลเหมือนกันนะ ถึงจะสั้นน่ะ เพราะว่าสายลำโพงไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เส้นมันเล็ก นี่ครับ ถ้าสายลำโพงเส้นนี้นะ มันเล็ก แต่ว่าถ้าสั้นขนาดนี้ก็ มันก็มีผล แต่ว่าผมว่าหูฟังไม่ออกหรอก เนี่ยสายลำโพงเส้นนี้นะ อันนี้ตัดออกมาเลย เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยบัดกรีคืนแล้วกัน เพราะว่าผมจะลองคิดดูว่ามันจะโมอะไรได้บ้าง ก็เราเอาออกไปก่อน เรามาดูที่ตู้กันดีกว่า ที่ตู้ตัวนี้ โดยตู้ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะคิดว่าเราจะแปลงมัน เนี่ยมันเป็นตู้ไอว่า เดี๋ยวผมต้องทากาวใหม่หมดเลยดูดิเห็นปะ มันก็ผมทำใหม่หมดเลยเนี่ย กาวก็ลอกอะไรก็ลอกหมดแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนยังความฝีมือยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวไงเดี๋ยว ตอนนี้ฝีมือผมก็เข้าขั้นระดับ ปรมาจารย์แล้วมั้ง <laughs> ระดับแบบว่าก็พอทำอะไรได้เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวอาจจะลอกใหม่หมดเลย แล้วก็หุ้มใหม่ทำอะไรใหม่หมดเลย เพราะว่าตู้ผมก็ว่ามันตู้มันยังโอเคอยู่ ไม้ก็หนาอยู่ ไม้หนามาก เนี่ยไม้มันหนาอยู่นะ ไม้มันหนามากเลย แต่ว่าด้านนี้ไม่หนา แต่ด้านหน้าเนี่ยมันทำสองชั้นไง เนี่ย เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าตู้นี้จะทำอะไรกับมันดี ส่วนลำโพงที่ผมบอกผมจะยัดให้ตัวนี้ได้ไหม HK ตัวนี้ HK 5.2 นิ้ว ตัวนี้ครับ ถ้าเราจะยัดให้มันเนี่ยตัวนี้มันแค่2โอห์มไงแล้วก็ได้ถึง80วัตต์2โอห์มเลย ผมว่าดอกตัวนี้พอจะไปสู้กับทับตั้นได้เลยนะ เนี่ยครับถ้าเราเอามาโมอย่างนี้จริงๆมันก็ใส่ได้อยู่นะเนี่ย มันก็ แปลงนิดๆหน่อยๆก็น่าจะ ตะไบอะไรหรือว่าขัดขอบนิดๆหน่อยๆก็น่าจะใส่เข้าไปได้อยู่นะ นี่ครับเพราะว่ามันติดนิดเดียว เนี่ยเอาคัตเตอร์ตัดๆแต่งๆหน่อยผมว่าก็น่าจะเข้าได้ละ เราจะยัดดอกตัวนี้ไปดีไหมเนี่ย นี่ครับ ส่วนถ้าพวกคุณเห็นไอ้ตู้ทั่วไปที่พวกคุณทำกันนะ เขาจะกั้นเสียงแยกห้องใช่ไหมสมมติว่ามีดอกซับดอกใหญ่ๆ1ดอกแล้วก็ส่วนใหญ่จะใส่ดอก3นิ้วกัน3นิ้วอีก2ดอกแล้วก็แหลมอีก2ดอกแล้วเขาจะกั้นห้องตรงนี้ใช่ไหม เขาจะกั้นห้องเพื่อว่าไม่ให้ลมจากเบสดอกใหญ่เนี่ยไปกวนดอกเสียงกลาง แต่ว่าไอ้ดอก ของไอว่าตัวเนี้ยที่มันทำมาน่ะ มันกั้นมาแล้ว <laughs> คุณดูมันกั้นมาอย่างนี้นะตอนแรกผมก็สงสัยนะตอนแรกผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ไง ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมดอกเสียงกลางมันถึงได้กั้นอุดลมอย่างนี้มันไม่มีช่องลมเลยเห็นไหม ดอกที่มันทำมาเนี่ยมันไม่มีช่องลมออกตอนแรกผมก็สงสัยอยู่ว่ามันเสียงแหลมหรือเปล่าวะ พอทำไปทำมาเรื่อยๆก็เลยพอมีความรู้บ้างก็เลยนี่ครับ ดอกมันออกแบบมาอย่างนี้อยู่แล้วเพื่อว่าไม่ให้ลมมันออก เพื่อไม่ให้ลมมากวนใจกับดอกเสียงกลางดอกนี้ เพื่อลมจากเสียงเบสมันจะได้ออกข้างหลังอย่างเดียวนี่ไง ออกจากข้างหลังอย่างเดียว ก็จะเป็นประมาณนี้ครับส่วนตู้มันก็โอเคอยู่นะข้างในมันก็บุใยแก้ว อย่างดีเลย เนี่ยบุใยแก้วอย่างดีเลยมีใยแก้วด้านนู้นด้านนี้แล้วแบตเตอรี่ก็พอสมควรนะแบตเตอรี่ก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะแต่ไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าเท่าที่ผมวัดดูรู้สึกว่าจะแค่12โวลต์ ของไอว่าตัวเนี้ย เดี๋ยวส่องดูก่อน เนี่ยครับมันมีบอกอยู่ แบตเตอรี่ก้อนสีน้ำเงินที่อยู่ข้างในนะ มองไม่เห็นเท่าไหร่หรอกแต่ว่าคือ มันมีบอกอยู่ว่า11โวลต์ 11.1 โวลต์ 4,000 มิลลิแอม ไอตัวเนี้ย 11.1 โวลต์แต่ว่ามันมี step up เว้ย ผมลองไปเช็คดูแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ step up จากชุดไหนนะ หรือว่าชุดที่มันอยู่บอร์ดข้างในก็ไม่รู้นะคือข้างในมันจะมีบอร์ดอยู่อีกบอร์ดหนึ่งเห็นไหม น่าจะตัวนี้แหละคือตัวเนี้ย 11 โวลต์แล้วมัน step up ขึ้นมาโดยผ่านไอ้ชุดน่าจะเป็นชุดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แหละ ที่อยู่ข้างในอ่ะเนี่ยมันติดกาวอยู่ ไม่ได้ติดกาวหรอกมันยึดน็อตอยู่ตัวเนี้ยใช่มี step up ตรงนี้อยู่ มองไม่เห็นเท่าไหร่ คือข้างในเนี่ยมันมี step up อยู่อีกตัวหนึ่ง มันมืดไปหน่อยวะ น่ะ สีเขียวๆน่ะ มี step up อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง แปลงไฟจากไอ้ตัวนี้ 11 โวลต์ให้เป็น 20 โวลต์ครับ ผมวัดดูแล้ว ให้เป็น 20 โวลต์เพื่อว่าจะมาเลี้ยง IC Audio Amp ของชุดนี้ IC Audio Amp ชุดนี้เพื่อให้ได้ 20 โวลต์ครับ เพราะว่า 20 โวลต์แล้วมันน่าจะกำลัง ขยายของ IC Audio ตัวเนี้ยเนี่ย IC Audio ตัวเนี้ยให้มันได้ถึง 60 วัตต์ไง เข้าใจปะ ถ้าเราใช้แค่ 12 โวลต์น่ะ 12 โวลต์น่ะมันจะขับได้ไม่ถึง 60 วัตต์หรอก IC น้อยมาก ผมยังไม่เคยเห็นเลยเอาง่ายๆ 12 โวลต์ที่จะได้ 60 วัตต์นะผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ ผมเคยเจอแค่ 12 โวลต์ ส่วนใหญ่ 12 โวลต์จะได้แค่ 10 วัตต์ 10 วัตต์ที่โหลด 8 โอห์มนะ โหลด 8 โอห์ม 10 วัตต์ที่โหลด 8 โอห์ม ถ้าโหลด 4 โอห์มก็จะได้ 20 วัตต์ แต่ตัวเนี้ยมันใช้ step up ขึ้นมา แต่ว่า IC Audio มันเบอร์อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่อยากจะแกะเพราะว่าผมไม่มีกาวไง ถ้าผมมีกาวผมก็จะแกะ heatsink ดูเบอร์มาแล้ว แต่ว่าผมไม่มี นี่ครับ มันก็ทำมาง่ายๆ แต่ว่าผมว่าเสียงมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าดูชุด อันนี้มันจะเป็นชุด op amp ของมันตัวเนี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นชุด op amp พวกชุด gain ขยายของมัน แล้วก็พวกปรับเสียง เสียงเบสเสียงแหลมเนี่ยจะอยู่ในชุดพวกนี้แหละเนี่ย แต่ว่าตัวไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตัวนี้อาจจะเป็นเนี่ย ถ้าให้เดานะ เพราะว่า อันนี้ก็คือการเดาล้วนๆเลย ถ้าดูจากแผ่นเพจเบสอยู่อันกลางใช่ไหม ก็คือ IC op amp ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงแหลม ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงเบสเนี่ยแหลมเสียงเบสและ IC op amp อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นพวก gain ขยายของมัน gain ขยายก็คือเวลาเรามีสัญญาณบลูทูธมาใช่ไหมมันน่าจะมาจากตัวนี้แหละ สัญญาณบลูทูธอ่ะมันมาจากตัวนี้ แล้วมันก็มาเข้าปรับแต่งเสียงที่ไอชุด 2 ตัวนี้ พอมันปรับแต่งเสียงที่ไอชุด 2 ตัวนี้แล้ว gain มันลดลงไง ก็คืออัตราขยายมันต่ำพอมันมีการปรับแต่งอ่ะ มาจะต่ำลง มันก็เลยจะต้องมาขยายที่ไอตัวนี้อีกรอบหนึ่ง เพื่อว่าขยายเสร็จแล้วก็จะไปเข้า IC Audio เพื่อจะขยายต่อให้มันแรงยิ่งขึ้น ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนการจะโมบอร์ดนี้จริงๆ มันต้องมาไล่วงจรพวกนี้เลย จะต้องมีการดู gain อัตราขยายของเสียงแหลมเสียงต่ำซึ่งลำบากมากครับ เพราะว่า ไอชุดวงจรมันเป็น R เป็น C ชิปตัวเล็กๆอ่ะ ตัวเล็กๆ ซึ่งเราคงจะโมอะไรมันไม่ได้ละ ก็คือทำได้ยากอะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วน PCB ตัวนี้มัน กี่ layer วะ เดี๋ยวผมถอดให้ดูเลยดีกว่า ผม ไม่ได้ถอดนานแล้ว แกะดูด้วยดีกว่า ผมจะแกะดูด้านล่างมัน ว่ามันมี โอ้ แกะไม่ได้อีก เดี๋ยวพอดี มันต้องไข volume ตัวนี้ แต่ส่องดูแล้วกันไม่มีอะไรมากครับ ด้านนี้ ด้านหลังนี่ไม่มีอะไร จริงๆว่าจะดูแค่วงจรตรงนี้แหละ เพราะว่าผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่ง คือไอ้ตัวเนี้ย มันใช้ไฟ 5 โวลต์ในการชาร์จนะ เนี่ย มันเป็น USB 5 โวลต์เอง เพราะว่าพวกคุณทำ power amp ส่วนใหญ่อะ ทำ power amp ส่วนใหญ่คุณจะใช้ไฟ 12 โวลต์ในการชาร์จ หรือว่าบางคนก็ต้องใช้ 16 โวลต์ 19 โวลต์ หรือ 24 โวลต์ในการชาร์จ แต่ว่าชุดนี้มันใช้ไฟแค่ 5 โวลต์เอง มันใช้ 5 โวลต์ตัวเนี้ย แล้วมัน step up ผมไม่แน่ใจว่ามัน step up ที่ตัวไหน มัน step up ไปถึง 20 โวลต์เลย น่าจะไป step up ที่บอร์ดตัวนู้นอะ เพื่อว่า step up ไป 20 โวลต์เพื่อจะไปชาร์จแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในไง และจากนั้นมันก็เอาแบตเตอรี่ตัวเนี้ย คือเอาง่ายๆ มันใช้ 5 โวลต์ก่อน 5 โวลต์จากอะแดปเตอร์โทรศัพท์อะ มา step up ให้เป็น 12 โวลต์เพื่อจะชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ แล้วแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะมี 12 โวลต์แล้ว และจาก 12 โวลต์ก็กลับมาที่บอร์ดตัวนี้ แล้วมัน step up อีกรอบหนึ่ง เพื่อให้มันเป็น 20 โวลต์ มาเลี้ยง IC ตัวนี้ครับ มาเลี้ยง IC Audio ตัวนี้ มันก็ออกแบบได้แปลกดีเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไง เดี๋ยวผมคงจะโมมันอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอหาเวลาว่างๆก่อน ถ้าจะโมให้รุนแรงก็อาจจะต้องเปลี่ยน power amp เลย เพราะว่าดูแล้วมันก็ไม่มีอะไร อยากจะเปลี่ยน audio amp ไปใช้พวก <laughs> MT 502 ก็ยังไงอยู่ ไม่เอาหรอก เดี๋ยวลองคิดดูแล้วกันว่าจะเอายังไงกับมันดีกับชุดนี้ แต่คิดว่าก็คงจะมีประมาณนี้ครับ ผมอาจจะโมอย่างนี้ แหลมตัวนี้ก็มีใช่ไหม นี่แหลม HK ตัวนี้ นี่อันนี้เป็นแหลม HK ตัวนี้แหลมเสียงละเอียดเสียงใส แต่ว่า เราจะยัดไปก็ยังไงอยู่ จริงๆผมมีดอกกลมอยู่ ดอกกลมมันจะพอดีเลย เนี่ยเราจะเอา HK ตัวนี้มาใส่ดีไหม หรือว่าจะมาใส่ช่องนี้ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยลองดูแล้วกันว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง เดี๋ยวไงผมต้องหุ้มหนังมันใหม่ก่อน เพราะว่าหนังมันไม่สวยแล้ว เดี๋ยวหุ้มใหม่ก่อนแล้วก็ให้มันดูดีๆหน่อย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ก่อน เป็นการแกะออกมาวิเคราะห์กันก่อนว่า เราจะเอายังไงกับมันดี จะโมอะไรกับมันดีกับตู้ตัวนี้ คือหรือว่าพวกคุณมีความคิดเห็นยังไง กับตู้ตัวนี้อยากจะให้ผมโมอะไรหรือมีไอเดียอะไร ให้กับผมก็บอกมาหน่อยแล้วกัน เพราะว่าผมมองว่าตู้มันยังสวยอยู่ แล้วก็มันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ครับ หรือว่าถ้าใครอยากฟังเดิมๆก็ฟังเดิมๆไปเถอะแต่ว่าสำหรับหูเทพหูทองคำอย่างพวกผมแล้วสำหรับพวกงาน DIY อ่ะ พวกที่ทำ DIY หลายๆคนน่ะโอ้ยหูนี่ เลี่ยมทองกันมาเลยครับหูเทพกันทั้งนั้นเลย ผมก็ รู้สึกว่าจะติดนิสัยหูเทพมาเหมือนกัน ก็เลยจำเป็นจะต้องมาเสียเงินเสียเวลามาโมดิฟายลำโพงเนี่ยประกอบทีไรก็ไม่จบไม่สิ้นกันสักที มาทำคลิปกันอยู่นั่นแหละ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไปเท่านี้แหละ ให้ดูดอกลำโพงดอกนี้กันอีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่สงสัย ดอกนี้มันเขียนบอกว่า4โอห์ม25วัตต์เบามากเลยเบาๆ4โอห์ม25วัตต์ก็คือแล้วมันมีคูณ2ด้วยก็คือไอ้ข้างหนึ่งเนี่ยข้างหนึ่งคือ25วัตต์พอมันรวมกัน2ข้างมันก็เลยเป็น50วัตต์ เข้าใจ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับ มันแข็งว่ะ ผมว่ามันไม่เนี่ยเอามือกด มันแข็งแต่ว่าพอเป็นดอกนี้ ใหญ่กว่าเอามือกด ก็แข็งเหมือนกันนี่หว่า นุ่มกว่านิดหนึ่ง เทียบกัน จะโมได้ไหมก็ลองมาดูแล้วกันครับว่าผมจะโมได้ไหม เทียบด้านหน้าด้านหลังก็นิดนิดหน่อยพอหยุ่นหยวนอยู่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ